ขอบคุณครับ
ไปไปแล้วแล้วไปไปไป ตัวตอน ล้อมติงอีซานไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คนจีนกล่าวว่าไม่สู้กันไม่รู้จัก ผม จะไปพบเขา
ติงอีซานอยู่ในหอบรรพชน
ค้นหาให้ทั่ว
ครับผม
ครับไปไป
คุณหลอกพวกเขาจนหัวปั่น ไอ้เท่านั่นน่ะต้องเดินวนเวียนอยู่ในป่า
แต่มันคงไม่หลงกลเรา
ผมเตรียมไว้ให้คุณแล้ว
คืนนี้สองทุ่มเจอกัน
พวกไหนเหรอ
ไม่รู้จัก แต่เบื้องบนให้รหัสมา ใช้รหัสรู้จักกัน
คุณหวังหลิง
ผู้การนากา
เชิญ ท่านนี้คือ
รองผู้การจีผอ.ชวน ท่านรองหวนเหวิน คุณฉุยผิงซาน
อ๋อ
ฉันหวังหลิง
อ๋อครับคุณหวังหลิง
ถ้าคุณพอใจเรียกรองผู้การหวังถ้าไม่พอใจ ก็เรียกหวังหลิง
ครับครับ
ฟังจากสำเนียง เหมือนคนเจ้าเจียถัง
ผมคือ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ หากจากเจ้าเจียทางสีลีสารบรรพชนแซ่หลิน
พวกเขาเป็นอะไรกับคุณ
คนบ้านเดียวกัน
พวกคุณมาร่วมกันคงไม่ง่าย เขาคือคุณฉินหยีชู ท่านผู้การนากา
อืม คุณฉิน
ครับ
ผมมีของหลายอย่างให้คุณช่วยดู
อ๋อ ท่านผู้การเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ผมไม่บังอาจชี้แนะท่านหรอกนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไร
ฟังนะผู้การเรื่องการดักฟังโทรศัพท์ ผมว่าไม่จำเป็นหรอก
ติงอีซานคุณคิดจะทำอะไรกันแน่
ผมเข้าเมืองไม่มีเวลาไปเยี่ยมคุณ อีกสองวันผมจะไปเยี่ยม
ยินดีต้อนรับ
จะได้บู่วาม นี่คือคำสั่ง
เอาตัวมาลงโทษมัน
ครับ
อะไร
ทรมานอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
เขาเป็นเด็กเขาทนไม่ได้หรอก
นี่คุณติงชีวิตคนสำคัญนะเรื่องแผนน่ะเก็บไว้ก่อน
ผมจะไปลุยกับมันเอง
ไป
กลับมา
ถ้าผู้การไม่อยู่คุณกลับไปก่อน
อ๋อครับครับครับ ผมเอาของมาแล้วก็จะกลับเลย
รีบไปสิ
ครับไป พวกเรากลับ
ครับ
อ๋อครับ
ไปไปไป
ไอ้ทางนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยืนตรงยืนตรงผมด้วย
ครับผมจัดเท้าจัดเท้า
ครับ
คุณติง คุณคงจะรู้เรื่องแล้ว ตามกฎของพระจักรพรรดิขโมยเอกสารสำคัญต้องถูกประหาร
ตอนนี้ฉันได้ ทำลายทหารญี่ปุ่นแล้วเสี่ยวยงเราต้องกลับบ้านด้วยกันนะ ไม่ ฉัน ฉันกลับไม่ได้เสี่ยวยงเสี่ยวยง